นักร้องดังบังเอิญเจอทิมพิธาถึงกับลั่นไม่เคยกอดใครแล้วใจสั่นขนาดนี้ เรียกได้ว่ากระแสตอนนี้มาแรงไม่แพ้ซุปตาเลยสำหรับทิม พิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลคะแนนเสียงจากประชาชนถึง 14 ล้าน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถูกจับตามองเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะทำอะไรและไปที่ไหนก็ต่างแต่มีคนขอถ่ายรูปรวมถึงทางด้านคนบันเทิงอย่างโจ๊กโซคูบังเอิญเจอทิม พิธาและงานนี้ทางด้านโจ๊กโซคูได้เข้ามาขอถ่ายรูปพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าไม่เคยกอดใครแล้วใจสั่นขนาดนี้มาก่อนเลยครับแฮชแท็กพี่ทิมบอกชอบดูลูกร้องเพลงด้วย หลังจากที่โพสต์ไปก็ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายรวมถึงมีคนเข้ามากดไลค์ถึง 200,000 กว่าคนเลยทีเดียว